สูตรไล่และป้องกันบั่วปมด้วยวัสดุอินทรีย์สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมสิ่งแรกเลยก็คือน้ำส้มควันไม้ต่อมาก็จะมีน้ำยาล้างจานถังฉีดพ่นมีน้ำเปล่าในถังฉีดพ่นด้วยนะครับน้ำเปล่าเราก็เตรียมมาห้าลิตรสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมถังฉีดพ่นเรียบร้อยนะครับเราเติมน้ำเปล่ามาแล้วห้าลิตรนะครับเราจะใส่ตัวน้ำส้มควันไม้ลงไปเราจะใช้สองช้อนประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ก็คือเขาจะมีกลิ่นลักษณะของกลิ่นควันไฟสามารถที่จะไล่พวกบั่วปมได้ดีใช้ป้องกันบั่วปมที่จะมาอยู่ใหม่ด้วยรวมไปถึงพวกแมลงอย่างอื่นหลังจากที่เราใส่น้ำส้มควันไม้ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำยาล้างจานลงไปหนึ่งช้อนเป็นสารจับใบทำให้น้ำส้มควันไม้เนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้นานขึ้นหลังจากที่เราเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะปิดฝาแล้วก็ทำการเขย่าเราจะนำไปฉีดพ่นกับพวกต้นไม้ต่างๆของเรานะครับเราจะใช้งานเป็นประจำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะครับก็คือจะเป็นช่วงที่มีอากาศเย็นนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นสามารถที่จะฉีดพ่นแล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนส่วนนี้นะครับก็คือเราควรที่จะมีการใช้งานก็คือช่วงเพาะต้นกล้าใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะต้นฤดูฝนแล้วก็ในช่วงที่ไม้ผลเราออกดอกก็คือเราสามารถที่จะใช้ไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งเดือนพวกบั่วปมนี้ก็จะหายไป